นักเรียนมองเห็นภาพไหมคะ ภาพดำไหมเอ่ย ดำไหมคะ ไม่ดำนะ นะคะ อันนี้ก็คือ ใบอะไรทราบไหม บ้านใครปลูกบ้างใบอะไรคะ ใบมะม่วงถูกต้องค่ะใบมะม่วงนะคะ ใบมะม่วง สังเกตดูจากขอบใบ นะคะขอบใบเป็นไงคะ เป็นรอยหยักไหม จะมีนิดๆใช่ไหมคะจะมีรอยหยักนิดๆนะคะแล้วมาดูเส้นใบ เส้นใบ ทำไมคะ จะแตกออกจากตรงกลางเป็นคู่คู่แล้วเรียนเห็นสีออกขาวๆเป็นเส้นๆไหม นี่แหละลักษณะเป็นร่างแห นะคะลักษณะเป็นร่างแห นะคะ อันนี้คือพืชใบเลี้ยง คู่นะคะ ใบเลี้ยงคู่ทีนี้ถ้าเราทำการฉีกนะคะฉีกลักษณะถ้าฉีก นะ ดูนักเรียนดูนะคะถ้าเราจะฉีกนะคะ สังเกตดูว่ารอยฉีกเป็นยังไงคะเรียบไหมเอ่ย ถ้าเราไปฉีกพืชใบเลี้ยงคู่ นักเรียนสังเกตดูว่ารอยฉีกจะเรียบไหม ไม่เรียบรอยฉีกจะไม่เรียบมันก็จะไปเป็นตามเส้นของร่างแหของใบพืชชนิดนั้นพอฉีกออกมาก็จะไม่เรียบ นะคะอันนี้คือลักษณะพืชใบเลี้ยงคู่สังเกตได้จาก ขอบใบเส้นใบ ด้วยนะคะอันนี้คือส่วนของใบ เรามาดูใบอื่นกันบ้าง นะคะ ต่อไปใบนี้คือใบอะไรคะ พลู ใช่ไหม มีใครปลูกบ้าง ใบชบา ใบชบา ใบชบานะคะแล้วแต่ใบชบานะคะ ลักษณะพันธุ์ของแต่ละพันธุ์ใช่ไหมคะก็จะไม่เหมือนกันอันนี้คือใบชบานะคะนักเรียนก็ดูลักษณะ ใบทำไมคะ ใบของพืชใบเลี้ยงคู่จะมีลักษณะเป็นใบที่กว้างนะคะใบที่กว้างและทีนี้เรามาดูเส้นใบ เส้นใบทำไม แตกออกจากตรงเส้นกลางไหมคะ แตกออกจากตรงเส้นกลางและสังเกตดูก็จะเป็นลักเส้นใบก็จะมีลักษณะเป็นร่างแหเห็นไหมตรงเส้นเล็กๆเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ปลายทางเห็นไหมเอ่ยเห็นนะคะเส้นใบนะคะแล้วถ้าเราฉีก ขอโทษนะคะฉีกแล้วจะเป็นยังไง ดู พอฉีกแล้วทำไมคะ เรียบไหมคะตรงรอยฉีก เรียบไหมคะตรงรอยฉีกไม่เรียบนะคะรอยฉีกก็จะไม่เรียบนี่คือลักษณะของพืชใบเลี้ยงคู่นะคะพืชใบเลี้ยงคู่นะคะ ทีนี้นะคะเราก็ ลองมาดูว่าตัวอย่างของพืชใบเลี้ยงคู่นั้นน่าจะมีพืชชนิดใดอีกบ้าง นะคะน่าจะมีพืชชนิดใดอีกบ้างนะคะ นักเรียนดูที่สไลด์นะคะดูที่สไลด์ นะคะตัวอย่างพืชใบเลี้ยงคู่นะคะตัวอย่างพืชใบเลี้ยงคู่เราจะได้รู้แล้วว่าที่บ้านเราที่เราปลูกใครปลูกต้นไม้บ้างที่บ้าน จิรพัฒน์ปลูกไหมคะ ปลูกต้นอะไรคะ ต้นอะไรคะ ต้นอะไรเอ่ยนั่งยิ้มหวานให้ครูอยู่ ต้น เอานึกไม่ออกปลูกครับแต่ผมยังนึกไม่ออกตื่นเต้นครูถาม น้อยหน่าใช่ไหมคะที่ผมบอกครูเมื่อวานปลูกต้นน้อยหน่าปลูกต้นอะไรคะปิยวัฒน์ ที่บ้านปลูกอะไรบ้างคะ มะพร้าวทราบไหมว่าเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวหรือใบเลี้ยงคู่ ให้นึกให้ภาพตามความรู้สึกของเราอะน่าจะเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวหรือใบเลี้ยงคู่ ตามความรู้สึกของเรา เพื่อนบอกใบเลี้ยงเดี่ยวมีอะไรคะไหนบ้างใครปลูกอีกบ้าง นิชกุล มะลิกุหลาบมะม่วงนะคะมีทั้งพืชที่ให้ผลแล้วก็มีดอกนะคะทราบไหมว่าน่าจะเป็นพืชอะไรที่บ้านที่เราปลูก ใบเลี้ยงเดี่ยวหรือใบเลี้ยงคู่ เห็นเป็นใบเลี้ยงคู่นะคะเดี๋ยวเราดูกันว่าตัวอย่างพืชใบเลี้ยงคู่นั้นมีอะไรบ้างนะคะ อะไรคะ ต้นถั่วนะคะแล้วก็อะไรอีก ภาพนี้ภาพอะไร ตำลึงนะคะตำลึงอันนี้อะไรคะ สะเดา สะเดารู้จักสะเดาไหมเอ่ย นะคะดูภาพต่อไป นะคะอะไรคะ ต้นจามจุรีนะคะจามจุรีนะคะ อะไรอีกคะ ลำไย แหมเห็นลูกอย่างนี้ไม่รู้จักก็กระไรแล้วนะคะใช่ไหม อะไรคะ กุหลาบนะคะ อะไรอีกคะ ฮะ พุทรา พุทราลูกใหญ่ใช่ นะคะลูกใหญ่นะคะ อันนี้อะไรคะเฟื่องฟ้า อันนี้คือ ขนุนนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างถามว่าพืชใบเลี้ยงคู่มีแค่นี้ไหมคะ ไม่มีอีกมากแต่นี่คือครูยกตัวอย่างขึ้นมาใช่ไหมคะว่าพืชอะไรบ้างที่ เป็นพืชใบเลี้ยงคู่นะคะ ภาพที่ว่าครูให้ดูเมื่อสักครู่นี้ไหนที่บ้านใครปลูกบ้างพวกพืชต่างๆที่ครูให้ดู มีไหมคะพวกขนุนพุทรามีไหม ขนุนใช่ไหมคะ ทีนี้เราดูพืชใบเลี้ยงเดี่ยวบ้างเรารู้เลยนะว่าพืชใบเลี้ยงคู่มีลักษณะเป็นอย่างไรเป็นยังไงคะ ลักษณะรากเป็นรากอะไรพืชใบเลี้ยงคู่ รากแก้วนะคะ ลำต้นเป็นยังไงคะ ลำต้นเป็นยังไงคะ มีกิ่งก้านมีการแตกออกทางด้านข้างแล้วก็มีข้อปล้องให้เราเห็นไหม ไม่มีนะคะกลีบดอกมีกี่ดอกขึ้นไปพอจำได้ไหม4หรือ5ดอกหรือทวีคูณของ4หรือ5ใช่ไหมคะมีอะไรอีก เส้นใบ ใบพืชเป็นยังไงคะใบของพืชใบเลี้ยงคู่เส้นใบเป็น ร่างแห นะคะเป็นร่างแหนะคะนั่นคือพืชใบเลี้ยงคู่นะคะทีนี้เรามาดูพืชใบเลี้ยงเดี่ยวกันบ้างนะคะพืชใบเลี้ยงเดี่ยว ลักษณะเป็นอย่างไรนะคะพืชใบเลี้ยงเดี่ยว เหมือนกับพืชใบเลี้ยง